สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแอดมินอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปหลายวันเนื่องจากไม่สบาย คลิปนี้ก็ขอพูดหน่อยแล้วกันนะ เสียงก็ ที่ป่วยอยู่นะคะ เสียงตอนนี้ เสียงที่ไม่ป่วยก่อนหน้านี้ก็ห่วยเหมือนเดิม โดนคอมเมนต์มาหลายคลิปแล้ว แต่ยังไงก็ขอพูดหน่อยแล้วกัน ที่ต้องพูดก็คือแอดมินไปเจอพี่ดอนธนกิจหรือที่คนรู้จักกันในนามพี่ impossible โพสต์ใน Facebook ส่วนตัว ข้อความที่พี่ดอนธนกิจโพสต์ใน Facebook ส่วนตัว มีใจความดังนี้นะคะ ขอโทษเพื่อนพี่พี่ FC ที่รักเคารพทุกท่านนะครับ ที่ต้องระบายความคิดในใจผมให้เพื่อนฟัง สาเหตุก็วันที่พี่แอดช่องพี่รัชนีมาไลฟ์สดที่สวนและบอกว่า FC ลุงอยากเห็นหน้าผม ก็ได้ไปตามที่ขอครับ แต่ผมเข้าดูไลฟ์วันนี้ก็เห็นเม้นว่าผมเสนอหน้าตอนลุงได้เงิน บางเม้นก็ว่าญาติจะเข้าหาทีละคน และเม้นนี้ที่ผมเสียใจอะครับ ว่าผมช่วยแล้วต้องการสิ่งตอบแทนหวังเงินจากลุง ผมจะทำจะช่วยใครแล้วผมช่วยจากใจ ผมทำจากใจผมนะครับ ถ้าช่วยแล้วหวังสิ่งตอบแทนจากเขา ถึงเขาจะเป็นคนยังไง ผมจะไม่ช่วยไม่ทำหรอกนะครับ ถ้าว่าผมจะคิดอย่างนี้ เสียความรู้สึกนะครับ แต่ขออย่าคิดกับผมแบบนี้นะครับ ถึงผมไม่มีอะไรมากมาย แค่กรีดยางขายก็มีความสุขแล้วครับ ที่เห็นลุงพลมาถึงจุดนี้ได้ ขอบคุณเพื่อนเพื่อนพี่พี่ FC ลุงทุกท่านนะครับ ที่ให้กำลังใจตลอด ขอบคุณจากใจจริงๆครับผม เห็นที่พี่เขาโพสต์แบบนี้แล้วแอดมินก็ไม่สบายใจเหมือนพี่เขานะคะ ใครที่ว่าพี่ธนกิจอยากให้คิดใหม่นะคะ เพราะจริงๆแล้วพี่เขาไม่ได้เข้าข้างใครเลย ถ้าใครติดตามข่าวตั้งแต่แรกจะรู้เลยว่าพี่ดอนธนกิจพูดไว้ว่า impossible นี่ก็คือฉายาที่พี่เขาได้รับเนื่องจากพี่เขาบอกเลยว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นลุงพล
เชื่อหรอกครับ
สาเหตุที่เราไม่เชื่อว่าเป็นเพราะลุง
เพราะว่าลุงพลไม่ได้ทำแน่นอนผมว่า
อยากให้คนที่ว่าพี่ดอนธนกิจหรือเข้าใจพี่ดอนธนกิจผิด อยากให้คิดใหม่นะคะ ถ้าคุณดูคลิปนี้แล้ว คุณอาจจะมองต่างหรือคิดยังไงอะไรยังไงก็ไม่รู้ แต่สำหรับแอดมินเข้าใจว่าพี่เขาเคียงข้างลุงพลมาตั้งแต่แรก ซึ่งจริงๆแล้วพี่เขาเป็นญาติของแม่สาด้วยซ้ำนามสกุลเดียวกัน แต่พี่เขาไม่เคยเข้าข้างเลย เพราะพี่เขาพูดตามความเป็นจริง ตามสิ่งที่พี่เขาเห็น อยากให้ทุกคนมองพี่เขาใหม่และไปให้กำลังใจพี่เขาเยอะๆนะคะ ขอบพระคุณที่รับชมและติดตามช่องดาวเดือนฟ้าชาแนล คลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่รับชมและติดตาม สวัสดีค่ะ